เดี๋ยวนี้เฮาอยู่กั๋นตี้ท่าเรือนะเจ้า เดี๋ยวจะปาเปื้อนๆ เฮามาผ่อว่า บ่าเดี่ยวเนี่ยหน้าหนาวแล้วนะเจ้า หน้าหนาวแล้วคือน้ำก๋ายเป๋นน้ำแข็งไปเหียหมดแล้วนะเจ้า เปิ้นก็เลยเก็บเรือของเปิ้นมาไว้ข้างบนเหียหมดแล้วนะเจ้า เดี๋ยวตวยแม้วมาว่าจะปาผ่อว่าเปิ้นเก็บเรือกั๋นอย่างใดนะเจ้า นี่เด้อ ด้านหลังนี่ก็คือตี้ท่าตี้เปิ้นเก็บเรือกั๋นนะเจ้า ด้านหลังนี่จะเป๋นตี้เปิ้นเก็บเรือแต่ละลำมานะเจ้า บางลำเปิ้นก็คุมไว้ บางลำเปิ้นก็บ่ได้คุมไว้นะเจ้า ด้านหลังนี่ทั้งหมดก็จะเป๋นตี้เปิ้นเก็บเรือกั๋นช่วงหน้าหนาวนี่นะเจ้า ก็จะเป๋นท่าเรือตี้เปิ้นเก็บเรือขึ้นมา ขึ้นฝั่งนะเจ้า ว่าจะเข้าไปข้างในแต่ว่าหนาวเกินนะเจ้า หนาวเกินก็เลยบ่อยากจะเข้าไปเนาะ ก็หมุนรอบๆ นี่หื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นก็ปอแล้วนะเจ้า หนาวเกิน